บี เค เค เก้าเก้าเก้า เก้าสาม ตัวชัวร์กว่า เธอน้อยเล่นง่ายใจเร็ว แอดไลน์เลยที่ แอท บี เค เค เก้าเก้าเก้า ที เอช แล้วไปพบกันนะครับ
สวัสดีครับมาวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นัดที่ สิบสอง เลสเตอร์ซิตี้พบกับเชลซีนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บของเลสเตอร์ซิตี้ เวสลีย์ โฟฟาน่า มาร์ค อัมไบรตัน เจมส์ จัสติน ไรอัน เบอร์ทรัน และโยริ เทเลมัน ผู้เล่นบาดเจ็บเชลซี มาติโอ โควาซิส ติโม แวร์เนอร์ มาร์กอส อลอนโซ ส่วนโรมิลู ลูกากู ทดสอบความฟิตอยู่นะครับ สำหรับทีมเลสเตอร์ซิตี้ โยริ เทเลมัน เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเลสเตอร์ซิตี้ หลังจากที่เขาถอนตัวจากทีมชาติเบลเยียม ด้วยการบาดเจ็บที่น่อง เจมส์ เมดิสัน ฟิตเพียงพอสำหรับนั่งม้าสำรอง ในครั้งล่าสุดที่พบกับเลสเตอร์ ที่สามารถกลับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้ ส่วนสภาพทีมเชลซีนะครับ เมสันเมาท์พลาดหน้าที่ให้ทีมชาติอังกฤษหลังทำฟัน แต่น่าจะดีขึ้นสำหรับเกมวันเสาร์กับเลสเตอร์ โรเมลู ลูกากู ได้เพิ่มการฟื้นตัวของเขา และอาจจะสร้างทีมในวันแข่งขันกับเลสเตอร์ ติโม เวเนอร์ ดูเหมือนจะพลาด เซซ่า อัสปิเลเกตา หวังว่าจะได้รับการเรียกตัวกลับมาหลังจากนั่งสำรองในเกมกับเบอร์ลี่ ก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ ทัศนบอลกับราคาที่ไหลไปทางจ่าฝูงเชลซี ด้วยการที่ได้โรเมลู ลูกากูกลับมานั้นทำให้เชลซีมีความน่ากลัวอย่างมาก และการที่เขาทำที่มีมิติที่หลากหลายขึ้น มาตรฐานยังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิม เพราะพวกเขาค่อนข้างมาพร้อมกับฟอร์มอันสุดยอด กับเลสเตอร์ซิตี้ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะขาดกองกลางเวสลีย์ โฟฟาน่า เพลย์เมเกอร์เลสตี้ไม่ไหลลื่นแน่ แน่นอนว่าคาดหวังยากชัวร์ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องลงรออาญา ฟันธงจัดหนักสิงห์บลู บูล้างเลือดนะครับ